สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก สำหรับวันเดือนเกิดนะคะ ไปดูในคอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับลัคนาราศีนะคะ อลิสพินไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ โอเค อลิสขอ ห้า ใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นมา โอ้ Wheel of Fortune ค่ะ การเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ใบแรกเลย แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups นะคะ เก้าถ้วย ไพ่ Death ขึ้นมาอีกแล้ว ชาวพฤษภนะคะ ทุกทีเลย แล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ แล้วไพ่ The World ก็ขึ้นมา ใบแรกที่ขึ้นมานะ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นกงล้อของโชคชะตานะคะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร มีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาสำหรับบางคนนะคะ ที่กำลังโสดอยู่เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้พบรักนะ แล้วยิ่ง The World ขึ้นมาอีกนะคะ คือการสุขสมหวัง มีคนมาเติมเต็มความรักให้กับคุณนะ เป็นไพ่ที่ดีมาก ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำนะ สำหรับเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณได้คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดก็ได้เนี่ย ทำให้คุณสุขกายสบายใจ มันไม่ใช่ไพ่แต่งงานนะคะ แต่อยู่ด้วยกันแล้วเกื้อกูลกัน เป็นคู่ support ที่ดีให้แก่กัน หรือว่าเป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน เป็นคู่โชคชะตาฟ้ากำหนดที่ฟ้าส่งมาก็ได้นะ เออ ถ้าใครกำลังรอคู่แท้อยู่นะคะ ถ้าคุณผิดหวังกับความรักมาก่อนหน้านี้นะ จะจากเป็นจากตายไม่หย่าร้างนะคะ ไม่ใช่ว่าคนก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีหรืออะไร แต่ว่าอาจจะทำบุญทำกรรมมากันแค่นั้น แล้วมีการจบ มีการเลิกกันไปเนี่ย แล้วคู่ที่เป็นคู่บุญคู่วาสนาของคุณนะ กำลังรอคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะไพ่การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก คนคนนี้มีลักษณะแบบไหน จะบอกว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะ เพราะอะไร เก้าถ้วยมันขึ้นมานะ หรือชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยแหละ มีการผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะคะ เดสมันขึ้นมาหลายคนจะกลัวนะ อืม มันอาจจะเป็นการผิดหวังอะไรมากๆนะคะ ปัญหาคาราคาซังนะ เป็นเวลานาน สภาพจิตใจก็ได้ที่ทุกแสนทุกเป็นเวลานานเนี่ย แล้วเก้าถ้วยขึ้นมา คุณ คือมันเปลี่ยนพลิกจากร้ายนะคะ กลายเป็นดี คุณมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เป็นไพ่ของฝันที่เป็นจริงนะคะ จะเป็นจริงในด้านการพบคู่ครอง อืม ที่คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดก็ได้ หรือว่าฝันที่เป็นจริงว่าคุณหลุดพ้นเนี่ย เดสขึ้นมานะ หลุดพ้นเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความสุขขึ้นกับชีวิต ไพ่เดสขึ้นมา อลิสอธิบายไปแล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะ การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะ มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย Wheel of Fortune กับ Death นะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ นะ แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ แล้วไพ่ อัศวินถือไม้เท้าสำหรับการงานเด่นมากๆเลย คุณอาจจะยุ่งเอาซะหน่อยนะ ในเดือนตุลาคมคุณอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอัศวินเนี่ยมันต้องควบม้า มันต้องมีการเดินทาง หรือว่าใครที่กำลังรอการเปลี่ยนงานอยู่นะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ มันคือการย้าย มันคือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์เพราะอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนบริษัทก็ได้นะ แต่ว่ามีการโยกย้ายนะคะ จากที่ที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้ หรือเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสังคมการทำงานก็ได้ แล้วยิ่งใครนะคะ ต้องการที่จะเดินทางไปทำงานด้านต่างประเทศนะคะ ย้ายถิ่นฐานเนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นมากับ The World ขึ้นมานะ อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐานไปทำในที่ไกลๆ ต่างประเทศนะคะ ต่างถิ่นต่างที่กัน โอ้โห เกณฑ์สูงมากๆเลย หรือว่าการพบรักครั้งนี้มาจากการเดินทางนะคะ ของคุณก็ได้สำหรับใครที่กำลังโสดอยู่นะ การเดินทางของคุณ การท่องโลกกว้างจะด้วยสายงานการท่องเที่ยว มีการพบรักกันได้ เพราะว่า The World เนี่ยดีมากๆเกี่ยวกับด้านความรักนะ จะพูดได้ว่าคนนี้เป็นคนต่างชาติได้เช่นกันนะคะ เพราะอะไร The World เนี่ยมันคือไพ่ของการย้ายถิ่นฐานไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ในต่างถิ่นต่างแดนตลอดชีวิต เป็นไพ่ของการมีบุตรได้ แล้วยิ่ง Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกเนี่ยโชคชะตาฟ้ากำหนดนะคะ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตร หรือว่าใครต้องการที่จะขายทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆนะคะ เช่นบ้านเรือน ที่ดินนะคะ รถเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยมันเด่นมากๆ เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินค่ะ หรือว่าจะพูดได้ว่าลาภลอยได้เช่นกันนะ Wheel of Fortune เด่นมากๆ ลืมบอกเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ ใบแรกขึ้นมามีดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำไพ่ ตอนนี้อยู่ในลัคนาราศีพฤษภเลย แล้วเดสขึ้นมาจริงๆอ่ะ ไพ่ใบนี้คือชาวพิจิกนะ หรือว่าเป็นดาวมฤตยูก็ได้เพื่อนๆ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกกระทันหันหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ โอเค อลิสขอเปิดอีกห้าใบนะคะ ให้กับชาวพฤษภโอ้สิบเหรียญก็ขึ้นมา ไพ่ดีนะคะ ชาวพฤษภนะ โอเค ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่สี่เหรียญเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว ไพ่ The Fool ค่ะ การเป็นอิสระจากอะไรบางอย่างนะคะสามเหรียญก็ขึ้นมา แล้วไพ่ Chariot ของด้านต่างประเทศนะคะ เด่น ถ้าอลิสเสียงแหบขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเค สิบเหรียญขึ้นมา โอ้โห มีหลายความหมายนะ สิบเหรียญคือการได้พบคู่ครองนะคะ ที่เป็นคู่เกื้อหนุนดวงชะตา ดวงอุปถัมภ์คู่อะไรแบบนี้ จะผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณมีเกณฑ์นั้น เพราะอะไร สิบเหรียญเนี่ย มันจะมีไพ่ยิปซีนะ ในสำรับนะคะ มีประมาณสามใบ เปิดขึ้นมา มีเกณฑ์ได้พบคู่อุปถัมภ์เนี่ย มีหนึ่งในนั้น สิบเหรียญนะคะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ แล้วก็หกเหรียญนะ แล้วก็เป็นไพ่ของการได้รับมรดกก็ได้นะ แล้วยิ่ง Wheel of Fortune เนี่ย เกี่ยวกับมรดกเด่นมากๆ ใครที่กำลังรอนะคะ จากการสูญเสียอะไรบางอย่าง แล้วรอกองมรดก รอเงินก้อน Wheel of Fortune มาค่ะ Ten of Pentacles ก็ดันขึ้นมาอีกนะ เพื่อนๆบอกว่าไม่มีมรดกอะไรทั้งสิ้นไม่เป็นไรนะคะ อันนี้อลิสเปิดภาพรวมไพ่หนึ่งใบเนี่ยอลิสพยายามพูดความหมายให้ได้เยอะที่สุดเอางี้ละกัน หรือว่าการมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ สิบ เหรียญคุณอาจจะได้รับเงินอะไรบางอย่าง ที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนเป็นเงินก้อนนะคะ จากการทำมาหากินก็ได้นะคะ จากเงินที่คุณน่ะมีการขายอะไรบางอย่างที่เป็นทรัพย์สินเนี่ย เพราะว่า Wheel of Fortune มันขึ้นมานะ แล้วเป็นไพ่สี่เหรียญ โอเค สามเหรียญกับสี่เหรียญ อลิสขอพูดควบเลยละกันนะคะ เหรียญขึ้นมา มันคือการลงทุน การมุ่งมั่นสร้างฐานะ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต แล้วมีเงินเก็บเงินออมที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำงานค้าขายงานเซลล์นะคะ งานฟรีแลนซ์เนี่ย คุณอาจจะยุ่งหน่อย มีการเดินทางเนี่ยนะคะ เดินทาง อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา ต้องควบม้าเดินทาง อ่า Chariot ก็เช่นกันเนี่ย ต้องมีการเดินทาง คุณอาจจะยุ่งแต่ว่าคุณมีเงินเก็บนะ คุณอาจจะได้เงินจากการเหนื่อยของคุณการเดินทางในครั้งนี้นะคะ โอ้โห แล้วยิ่ง สิบ เหรียญเนี่ยมันขึ้นมาอีก ใครกำลังรองานใหม่อยู่นะ อืม นะคะ งานที่ทำอยู่อาจจะไม่ถูกจริตกับคุณ คุณมีการสมัครงานใหม่ๆ ไพ่สามเหรียญเนี่ยเด่นมากๆเรื่องการสมัครงานเนี่ย คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเพราะอะไร คุณหลุดออกมาจากงานที่มันไม่ใช่ เพราะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยเป็นอิสระนะคะ แล้วคุณได้เนี่ยเพราะอะไร Chariot มันขึ้นมา Chariot คือประสบความสำเร็จนะนะคะ ทำอะไรไม่ทำครึ่งๆกลางๆนะคะ เนี่ย Chariot ขึ้นมานะ แล้วไพ่ Fool ขึ้นมา โอ้โห Fool มีหลายความหมายมากเลย ข้อแรกมันขึ้นมาใต้ The Death นะคะ การที่คุณผิดหวังอะไรมากๆ วิบากกรรม ความทุกข์ ความเจ็บปวดนะคะ ก่อนหน้านี้ ผิดหวังหย่าร้าง หรือว่าสภาพจิตใจก็ได้เพื่อนๆ รู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเพราะอะไร ไพ่เก้าถ้วยนะคะ มันขึ้นมาเนี่ย ความสุขสมหวังในชีวิต แล้วไพ่ The Fool เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะอืมนะคะ The Fool คือเป็นอิสระหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่าง ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่อย่างที่คุณไม่เคยเจอ ไม่เคยทำ ไม่เคยได้ทดลองมาก่อน แล้วคุณรู้สึกสบายๆขึ้น ชิลๆขึ้น ยิ่ง Wheel of Fortune ขึ้นมานะ อยากให้เพื่อนๆคิดว่าอะไรที่คุณประสบพบเจอมาก่อนหน้านี้ พอ Death มันขึ้นมาเนี่ย มันคือโชคชะตานะคะ มันคืออาจจะเป็นวิบากกรรม แต่คุณได้ชดใช้มันไปหมดสิ้นแล้ว แล้วคุณเป็นอิสระกับมันเนี่ย The Fool ขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่ของคนโสดก็ได้นะ เออ คุณอยู่เป็นโสดแล้วคุณสุขสบายใจมากยิ่งขึ้น พอไพ่ The World มันขึ้นมาด้วยนะคะ มีความสุขกับชีวิต ถูกเติมเต็มด้วยความรัก จะรักตัวเองก็ได้นะ แล้วไพ่อลิสพูดแล้วไพ่ Chariot ขึ้นมาด้านการต่างประเทศเด่นค่ะ เรายิ่ง The World มันขึ้นมาอีก ใครต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนนะ Wheel of Fortune มากงล้อของโชคชะตามาถึงแล้ว จะย้ายตามเพราะคู่ก็ได้ เพราะอะไรมีมีไพ่เกี่ยวกับความรักขึ้นมาเนี่ยแล้วมีไพ่สิบเหรียญอีกได้เจอคู่อุปถัมภ์คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จรอวีซ่านะนะคะแล้วผลยังไม่ตอบรับมาสักทีเนี่ยโอกาสได้สูงมากๆ หรือไม่ต้องย้ายตามคู่ก็ได้ การงานก็ได้เพื่อนๆ เพราะอะไรอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีการเดินทางมีการย้ายที่นะคะ Chariot ขึ้นมาอีกนะสำหรับใครที่ต้องการรอคู่โสดอยู่คู่เด่นมากๆเลยเนี่ย Chariot ขึ้นมามาจากต่างถิ่นแดนไกล ไม่จำเป็นต้องเป็นข้ามทวีปข้ามน้ำข้ามทะเลนะ อยู่ในประเทศก็ได้ แต่คนละทิศคนละทางอยู่คนละจังหวัดกันนะคะ แล้วมีการเดินทางเนี่ยมาพบมาเจอกัน คนเป็นคู่กันแล้วนะคะ ยังไงมันต้องไม่แคล้วกัน เพราะมีไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อของโชคชะตามา มีการเดินทางเพื่อมาพบมาเจอกันอยู่วันยังค่ำนะ จะบอกว่าเป็นคนพิถีพิถันกับการแต่งตัวการใช้ชีวิตการกินการอยู่มากๆก็ได้ Chariot เนี่ยมีชาวกรกฎเป็นชาวประจำไพ่แต่ว่าไม่ได้จำเป็นนะเพื่อนๆ ว่าคนที่เข้ามาต้องเป็นชาวกรกฎนะคะเป็นคนเนียบก็ได้ เป็นคนมีวาทศิลป์ในการพูด หรือว่าเป็นคนเนี่ยที่เคยผิดหวังกับความรักมามากๆ หรือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะคะ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินก็ได้ หรือว่าเคยใช้ชีวิตช่วงหนึ่งในต่างถิ่นต่างแดน พูดภาษาเก่งก็ได้ ตอนนี้เขาเป็นโสดอยู่พอ The Fool ขึ้นมานะคะโอเคอลิสขออีกห้าใบนะไพ่ใบแรกขึ้นมา เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆ ใบที่สองนะคะห้าถ้วยก็ขึ้นมา ใบที่สาม เจ็ดดาบ โอ้โห ขึ้นมา เน้นๆให้กับชาวพฤษภเลยนะ แล้วก็ห้าดาบค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ออราเคิลกันโอ้มีการพบรักใหม่เนี่ย ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่นะ Temperance ขึ้นมา เป็นการเปลี่ยนแปลง ไพ่นะคะ Wheel of Fortune มาตั้งแต่ใบแรก ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนนะคะ Temperance ขึ้นมาใบเดียวยังไงก็ต้องเปลี่ยน แต่ชาวพฤษภขึ้นมาถึงสองใบ แล้วยิ่งมี The Death เนี่ยการเปลี่ยนแปลงเป็นไพ่ major ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆหมดเลย ส่วนใหญ่ Temperance นะมันคือการย้ายถิ่นฐาน มันคือการเปลี่ยนที่อยู่ มันคือการเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนงานนะคะ คู่ครองอะไรแบบนี้นะ เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆให้กับชีวิต เป็นไพ่ของการเดินทางได้ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะ Chariot ขึ้นมาอีก Temperance สามใบนี้นะคะ การที่คุณได้พบคู่ของคุณ ถ้าใครกำลังโสดสนิทอยู่นะคะ อาจจะ เกิดจากการเดินทาง การเปลี่ยนที่ การเปลี่ยนสังคม การเปลี่ยนกิจกรรม การเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆในชีวิตของคุณก็ได้ อะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวฟูขึ้นมานะ อะไรที่คุณไม่เคยได้ทำนะคะ เส้นทางใหม่ๆ อะไรให้กับชีวิตของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบคู่มันเด่นมากๆ เพราะหนึ่งถ้วยขึ้นมา The Fool ขึ้นมา Temperance ขึ้นมาเอาไพ่ใบที่สอง สาม สี่ อลิสขอพูดควบเลยละกันนะคะนะถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เพื่อนๆ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวม ห้า ถ้วย เจ็ด ดาบ ห้า ดาบขึ้นมา คือการผิดหวังจากความรัก การพลัดพรากจากความรัก การมีมือที่สาม การมีรักแล้วไม่ได้ดั่งใจนะคะ การมีคนรักแล้วไม่เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน การที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้ หรือว่ามีคนอื่นเนี่ยมีรักลับๆนะคะ มีคนซ่อนเนี่ย เพื่อนๆ ดูสภาพนะนะคะรูปใบนี้นะคะ จับได้ว่ามีคนอื่นเนี่ย มีบุคคลที่สอง สาม สี่ มาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าห้าดาบขึ้นมาเด่นอีกเรื่องนึงเลยคือนะคะ พ่อแม่ของแฟนอะไรแบบนี้ไม่ชอบเรา หรือว่าพ่อแม่เราไม่ชอบแฟนก็ได้นะ เออ แล้วมันต้องมีการเลิกลากันนะ มันมีเหตุผลร้อยแปดนะคะ ที่ทำให้ต้องมีการเลิกกัน แบบนี้ไม่เป็นไร เพราะอะไรไพ่เดสมันขึ้นมา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจกับความรักความสัมพันธ์นี้ได้ แล้วคุณหลุดออกมาจากปัญหาคาราคาซังสะสมนั้น เพราะ The Fool มันขึ้นมา แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นมาอีกนะคะ Temperance Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก แล้ว Death ขึ้นมาอีก คุณทุกข์มานานแสนนานนะคะ กับความรักนะที่มันคาราคาซังมากๆ ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีเนี่ย พอ Death มันขึ้นมานะคะ อยากให้รู้ไว้ว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณสุขกายสบายใจขึ้น อืมนะ หรือว่าจริงๆห้าถ้วยเนี่ยไม่จำเป็นต้องความหมายที่แย่เสมอไปนะคะ แฟนของคุณหรือว่าคุณเองเนี่ยอาจจะยุ่งกับงานมากๆ จนไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามีไพ่เกี่ยวกับการทำงานการเดินทางเนี่ยค่อนข้างเยอะ Chariot นะคะ อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คือการยุ่งมากๆกับการทำงาน มีการเดินทางอะไรบ่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน รักกันไหมรักกัน แต่ว่าแค่มันยุ่งมากๆนะคะ มีการเดินทางหรือว่าคนคนนี้อยู่ต่างทิศต่างที่กัน อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะ ต่างประเทศเป็นคนต่างชาติเนี่ย เพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีน้อย การสวีทหวานเนี่ยมันจะมีน้อย เพราะไพ่ห้าถ้วยเนี่ยคือการคิดถึงแฟนอยู่บ่อยๆนะคะนะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย อืม บางคนมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่จริงๆนะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยมันขึ้นมานะคะ ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่ ถ้าหกถ้วยขึ้นมาอลิสอาจจะพูดได้ว่ารักเก่าอาจจะหวนกลับคืนมา ขอเปิดไพ่ออราเคิลนะคะ ห้าใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ เพื่อนๆมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าตอนนี้คุณเจอเจอ สถานการณ์แบบนี้อยู่หรือเปล่านะ หรือว่า รอเดือนตุลาคมก็ได้ค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ขอห้าใบเท่านั้น ใบแรกขึ้นมา โอ้โห เป็นไพ่การเกิดใหม่นะเพื่อนๆ เนี่ยแบบไพ่เดสขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนแปลงนะ ตายแล้วเกิดใหม่ในร่างเดิมที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะคะ ใบที่สองขึ้นมา Bitter Sweet Bitter Sweet เนี่ยชีวิตมันหวานๆขมๆนะคะเพื่อนๆ อาจจะมีทุกข์บ้างสุขบ้างนะ มันคือโชคชะตา แบบไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเลยนะคะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะ ไม่มีใครสุขหรือทุกข์ได้ตลอดเวลานะคะ ปนๆกันไป เป็นไพ่ confusion ค่ะ การสับสนอะไรบางอย่างนะ คุณอาจจะมีการสับสนหรือว่าเลือกไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะอะไร มันมีไพ่ของ ห้า ดาบขึ้นมา มันมีไพ่ของ Five of Cups เนี่ย ห้า ถ้วยขึ้นมานะคะ ระวังเรื่องสภาพจิตใจนิดนึงนะคะ แล้วไพ่ใบที่สี่ขึ้นมา เป็นไพ่ของการเติบโตค่ะ อย่างที่บอกเนี่ย ไพ่เดส ความหมายบอกได้หลายอย่างมากเลย การเกิดใหม่นะคะ ทำให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้น การสูญเสียอะไรบางอย่าง ทำให้คุณเนี่ยเติบโตมากขึ้นก็ได้ เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นนะ แล้วใบสุดท้ายขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Self Worth นะ ถ้าคุณผิดหวังจากด้านความรักมามากๆ ถูกแทงข้างหลังเนี่ย หืม ไพ่นะ เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ ห้าถ้วยแล้วก็ห้าดาบขึ้นมาเนี่ย มีความผิดหวังมากๆเนี่ย ทำให้คุณกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ รู้คุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าชีวิตนี้คุณต้องการอะไรนะ โอเค วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภขอให้เพื่อนๆ สมหวังกับทุกๆเรื่องเลย เจอการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเฉพาะเรื่องดีเท่านั้นนะคะ เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ใช่ ทิ้งไว้อยู่ตรงหน้าไพ่นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ